สวัสดีจ้า พาพี่น้องมาชม พืชมงคลนะพี่น้อง พืชมงคล พืชมงคลต้นนี้ยังอันนี้พี่น้องจ๋า ตอนนี้อยู่วัด อยู่มูลนิธิ อันนี้อยู่มูลนิธินะจ๊ะมูลนิธิหลวงพี่แซมเนาะ ชลบุรี มูลนิธิหลวงพี่แซม ต้นนี้ยังละพี่น้องนี่แม่หมูบ่ฮู้จักเนาะ ไปใกล้ก็ดู หลังจากไปวัดอัน ห้วยน้ำผึ้งเนาะหรือว่าวัดพระธาตุวายโย แล้วก็มาแวะ มูลนิธิหลวงพี่แซม เป็นทางผ่านนะพี่น้อง มาเจออันนี้พอดีเลยมาเจอ มาพอสวนนั่นพืชมงคลพี่น้อง พืชมงคล อันนี้อยู่บ้านนั่นอยู่บ้านแม่หมูก็เอิ้นต้นนาลีเนาะพี่น้องนี่ <laughs> แม่นบ่ คิดว่านะต้นนี้นะ ต้นดอกนาลีแม่นบ่เอิ้นคือกันบ่หรือต้นนี้หยัง ถ้าแม่หมูเว้าผิดก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ มีมากมาย หลายอย่าง ต้นอีหยังร่มรื่นพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นอีกแล้ว อันมัก ให้พี่น้องมึงเนี่ย สวยงามพี่น้อง บรรยากาศดีมองนี้ก็ดี บรรยากาศดีคือเก่า วิวข้างนอก ติดกับถนนใหญ่เลยพี่น้อง แม่หมูผ่านมาพอดีเลยแวะ มาอันนี้ก็สิเป็นนั่น บ่อน้ำนะพี่น้อง บ่อน้ำเห็นละ มีไอ้น้ำ บ่อน้ำเลี้ยงปลามีบ่อปลาพี่น้อง เป็นน้ำตกเนาะ เป็นน้ำตก เฮ็ดไอ้น้ำไอ้น้ำออกมาพี่น้องเห็นบ่ ไหนเห็นไหมไอ้น้ำ ไอ้น้ำออกมา เพื่อว่าหดต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะเป็นละออง ก็สิได้มีตัวนั่งพักผ่อน เป็นก้อนหินพี่น้อง นั่งพักผ่อนชมบรรยากาศ แล้วก็มีสะพานน้อย เห็นบ่จ้าสะพานน้อย มาเอาภาพบรรยากาศสวยๆเนาะวิวสวยๆสู่พี่น้อง ร่มรื่นคือเก่าพี่น้องจ้า มาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวหรือมาทำบุญเห็นอีหยังแปลกๆก็มา ให้พี่น้องได้รับชมนำจ้ะนี่ พืชมงคลพี่น้องมีหยังแหน่นี่ อันนี้ทูนบ้านเฮานี่เนาะ <laughs> อันนี้ทูนแม่นบ่ ต้นทูนบ้านเฮาแม่นบ่พี่น้องนี่ เนาะ เป็นพืชป่าเนาะ พืชผักป่าพี่น้อง อนุรักษ์ไว้ เก่าๆว่าแดด สงสัยจะย้อนแสงพี่น้องเดี๋ยวพาไปใหม่ ย้อนแสงย้อนแสง มันก็สิลาย น้ำตกร่มรื่นร่มรื่น ซุ้มประตูทางเข้า อันนี้เป็นหินนะพี่น้อง เอาไว้ถ้านั่งพักกันนี่ คุณก็หิน จักต้นหยังได้แม่หมูก็บ่รู้จัก เป็นบอนสีหรือเปล่าหรือจั่งใด พืชป่าเนาะ เป็นพืชป่า อันนี้ทางเข้าเด้พี่น้องนี่ ทางเข้ามาสิเข้ามาน่ะมูลนิธิเนาะก็เจอบรรยากาศงามๆพี่น้อง เจอบรรยากาศงามๆร่มรื่น เป็นตามานั่งพักผ่อนอยู่พี่น้องจ้ะ เป็นตามานั่งพักผ่อนอยู่ มองทะลุออกไปก็สิเห็นนั่นรถ ก็มาเก็บเอาภาพสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ มาเอาภาพสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง คือเก่า เราบ่ค่อยมีเวลามาเนาะบ่มีโอกาสมาเห็นบ่พอมาเจอสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่เราบ่เคยเห็นก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องเบิ่งแหน่ ลืมเห็น ชิงช้า หม้องนั่งพักพี่น้อง ให้คนไปนั่งพักแล้วโยกเยกโยกเยกเนาะพี่น้องเนาะนั่นนะ นั่งแล้วก็โยกเยกโยกเยกโอนไปโอนมา ลืมเห็น นี่ก็เป็นสะพาน สะพานข้ามน้ำคลอง ล่องน้ำ ผักอีหยังนี่พี่น้อง ผักต้นนี้หยังคล้ายๆกับสะระแหน่ พืชป่า เบิ่งน้ำน้ำน้ำ มีปลาบ่ มีปลาบ่นี่ มาพี่น้องน้ำ เป็นน้ำตก สะพานเฮ็ดเป็นน้ำตกมา ร่มรื่นพี่น้องจ๋ามีแม่น้ำมีน้ำนำเนาะ หม้องนั่งพักผ่อน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังแรงใจให้แม่หมูด้วยค่ะเด้อ แม่หมูเอาภาพสวยๆเก็บภาพสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ นำเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมูก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า